สวัสดีครับ สาวก New Holland ทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอกพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรจะพาทุกคนนะครับ ไปดูการทำงานของรถไถ New Holland ในรุ่น T6020 ขนาด 112 แรงม้ากันนะครับผม โดยเจ้า New Holland คันนี้นะครับ T6020 คันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ NEF นะครับ รหัสเครื่องยนต์ 4485 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ ขนาดปริมาตรกระบอกสูบ 4,485 ซีซี และมีมาตรฐานการปล่อยมลพิษอยู่ที่มาตรฐาน Tier 3 และเครื่องยนต์ 112 แรงม้ารอบเครื่องยนต์ 2,200 รอบ และที่สำคัญมีแรงบิดที่สูงมาก 510 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 1,250 รอบนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้มีความใหญ่ความอึดความทน และแรงบิดสำรองถึง 43%นั่นเองนะครับ โดยเจ้ารุ่นนี้มีมาให้เลือก 2 แบบนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นแบบ loft หลังคานิรภัยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นแบบ cab แอร์นะครับ โดย cab แอร์รุ่นนี้ถูกดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับ สามารถ ลดเสียงในห้องแอร์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 70-72 เดซิเบลเท่านั้นเองนะครับผม และฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่น PTO นะครับ ก็เอามาให้แบบครบครันนะครับ มี PTO แบบ 540 รอบต่อนาที ที่รอบเครื่องยนต์ 1,969 รอบ และ PTO 1,000 รอบนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์ 2,120 รอบ เป็นแบบอิสระ ระบบเกียร์เป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง Synchro Shuttle Command นั่นเองนะครับผม ระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นแบบปั๊มไฮดรอลิกแบบปิดนะครับผมมีอัตราการไหลสูงสุดอยู่ที่ 2,756 ปอนด์นะครับ อัตราการไหลอยู่ที่ 63 ลิตรนั่นเองนะครับผมและมีน้ำหนักยกปลายแขนสูงสุดอยู่ที่ 5,241 กิโลครับผม ในส่วนของขนาดล้อและยางมาด้วยยางหน้าขนาด 14.9-28 นะครับ และยางหลัง 18.4-38 นั่นเอง ในรุ่น T6020 ที่เป็นหลังคานิรภัยไม่มีตู้แอร์นะครับผมราคาอยู่ที่ 2,302,000 และที่สำคัญดาวน์เริ่มต้น 25%นะครับ โปรโมชั่นวันนี้ช่วยดาวน์สูงสุด 300,000 บาท ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผม และในรุ่นถัดมานะครับ ในรุ่น T6020 ที่เป็นห้องโดยสารปรับอากาศ หรือตู้แอร์นั่นเองนะครับผมราคาตัวรถอยู่ที่ 2,632,000 บาทนะครับ และที่สำคัญเหมือนกันครับ โปรโมชั่นช่วยดาวน์สูงสุด 300,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็กริ๊งกรางหาทีมงานพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรได้ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรก็ขออนุญาตนำเสนอรถแทรคเตอร์ New Holland ในรุ่น T6020 พร้อมกับบรรยากาศการทำงานจริงในพื้นที่จริงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมเอกพอแทรคเตอร์กำแพงเพชรครับผม